คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีครับทุกคน คืนนี้เราจะมาฟังเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นกับพี่วิทย์ครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว แต่ความน่ากลัวของมันยังชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน มันเกิดที่ศาลาร้างปากซอยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคกลาง ศาลานั้นน่ะไม่มีแล้ว แต่ชื่อเสียงความเฮี้ยนของมันยังอยู่เต็มๆในหมู่บ้านนั้น คืนนั้นฝนตกหนักมาก เหมือนฟ้าจะถล่มลงมา พี่วิทย์กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ตัวเปียกปอนไปหมด มองทางแทบไม่เห็นเลยครับ เขาไม่คุ้นกับศาลาแห่งนี้หรอก รู้แค่ว่าเป็นศาลารอรถเก่าๆ ที่ไม่มีใครใช้แล้ว พอเห็นหลังคาสังกะสีผุๆ ตรงปากซอย พี่วิทย์ก็เลยจอดรถพักเพื่อหลบฝน บรรยากาศในศาลา เงียบกริบ มีแต่เสียงฝนซัดแรงๆ กบ เขียด และกลิ่นดินจากทุ่งนาที่ตีเข้าจมูก พี่วิทย์กำลังจะหยิบบุหรี่ออกมาจุดสูบเพื่อคลายหนาว แต่จู่ๆ เขาก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ในความมืดของศาลา เขาหันไป ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ เธอเป็นหญิงท้องแก่ ใส่ชุดคลุมท้องเปียกฝน ผิวซีดมาก มือห้อยนิ่ง และที่พื้นไม้ตรงเท้าเธอ มีรอยเลือดจางๆ ไหลซึมออกมา พี่วิทย์ตั้งสติได้นิดหน่อย เลยถามเสียงเบาๆ ว่า พี่ครับ มารอรถเหรอครับ ไม่มีเสียงตอบ เธอแค่ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ พอเห็นใบหน้า พี่วิทย์ก็แทบช็อก ดวงตาของเธอดำสนิทเหมือนหลุมลึก และที่น่ากลัวที่สุดคือ ปากยิ้มกว้างจนเกือบถึงหู แขนขาของเธอเริ่มเบี้ยวผิดรูป แล้วเสียงกระซิบที่เย็นเฉียบก็ลอยมา เจ็บ ช่วยด้วย ทันใดนั้น อากาศรอบตัวพี่วิทย์ก็เย็นลงทันทีทันใด เย็นจัดเหมือนอยู่ในตู้แช่ แล้วเขาก็เห็นแสงไฟหน้ารถสองดวง สว่างจ้าเข้ามาในศาลา ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เขาไม่เห็นรถวิ่งมาแม้แต่คันเดียว แสงไฟหน้ารถสาดเข้าหน้าเขา หลังจากนั้นก็มีเสียงเบรกดังแหลมสูง เหมือนตอนรถชนกันอย่างแรง ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นโดนรถชนเข้าอย่างจัง ร่างประหลาดกระเด็นเข้าใส่พี่วิทย์ พร้อมกับสัมผัสของผิวเย็นๆที่มันแนบอยู่กับตัวของพี่วิทย์ เขาพยายามจะลุกหนี แต่ตัวเขากลับขยับไม่ได้เลย เหมือนถูกจับให้นั่ง นั่งอยู่ตรงนั้น และหลังจากนั้น ทุกอย่างก็ดับสนิทลงไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านที่อาศัยแถวนั้น มาเจอพี่วิทย์นอนสลบอยู่ในศาลา ตัวเขาสั่นเทาเหงื่อออกท่วมไปหมด พอช่วยกันปลุกพี่วิทย์ขึ้นมาได้ ชาวบ้านถามว่าเมื่อคืนเห็นอะไรหรือเปล่า พี่วิทย์พูดอะไรไม่ออก ได้แต่สั่นหัวไปมา ชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม ก็ถอนหายใจ แล้วพูดด้วยเสียงที่ฟังดูเศร้าๆว่า เอ็งไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม ศาลานี้ 10 กว่าปีก่อน มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง โดนรถกระบะชนเข้าอย่างจัง แล้วร่างก็กระเด็นเข้ามาตายในศาลานี่แหละ เขาว่ากันว่าวิญญาณแกยังไม่ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ พี่วิทย์นิ่งฟังอยู่อย่างนั้น และพยายามตั้งสติ จนสามารถขี่รถกลับบ้านได้ และแกก็ไม่ลืมที่จะแวะวัดก่อนถึงบ้าน เพื่อทำบุญให้กับวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น และตั้งแต่นั้นพี่วิทย์ก็ไม่กลับบ้านดึกอีกเลย ถ้าจำเป็นจริงๆ แกก็จะขอค้างที่บ้านของเพื่อน แทนการขี่รถกลับมาทางนั้นในยามค่ำคืน